ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่สวนนะครับสองแปลงนะครับติดกันอยู่คนละฝั่งคลองนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับตั้งอยู่บ้านดงบังนะครับตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เป็นสวนทุเรียนนะครับ แปลงที่บัตรถ่ายตอนนี้นะครับจำนวน4ไร่3งาน4ไร่3งาน48ตารางวานะครับ หลักเขตตั้งแต่ตรงเสาปูนด้านหน้าของบัตรตรงนั้น นะครับตรงนู้นเลยนะครับแล้วก็ยาวมาด้านนี้นะครับ นี่เลยนะครับ แปลงนี้นะครับขาย นะครับเดี๋ยวแจ้งไว้ก่อนนะครับขาย 5.5 ล้านบาทนะครับ4ไร่3งาน48ตารางวานะครับ แปลงนี้มีทุเรียนอยู่70ต้นนะครับ70ต้นทุเรียนสาวนะครับ แปลงตรงข้ามกันนะครับตรงข้ามกันไป แปลงนั้นนะครับ5ไร่1งาน99ตารางวานะครับ ก็ตก5ไร่2งานนะครับตก5ไร่2งาน5ไร่2งานนะครับทุเรียน200กว่าต้นทุเรียนแบบนั้นเลยนะครับเป็นทุเรียน เก็บผลผลิตได้เรียบร้อยนะครับทุเรียนกำลังสาวนะครับแตกสาวแล้วก็เก็บผลผลิตได้เรียบร้อย นะครับ แปลงนั้นทุเรียน200กว่าต้นนะครับ ทุเรียน200กว่าต้นจะมองเห็นติดๆกันเลยนะครับ นั่นนะครับแปลงนั้น จำนวน5ไร่2งานนะครับ แปลงนั้นขายนะครับ ขายราคาต่างกันนะครับแปลงนั้นทุเรียน200กว่าต้นกับแปลงนี้ทุเรียน70ต้นนะครับแปลง5ไร่2งาน นะครับขายยกแปลง 6.6 ล้านบาท นะครับ 6.6 ล้านบาทนะครับแปลง เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมแปลงนี้ก่อนนะครับแปลงนี้ มีทุเรียน70ต้นนะครับ ได้นับไว้เรียบร้อยนะครับมีทุเรียน70ต้นทุเรียนสาวนะครับแตกสาว ลักษณะนี้เลยนะครับ70ต้นนะครับมีอยู่ซีกหนึ่งนะครับอีกซีกหนึ่ง ก็เป็นทุเรียนค่อนข้างเล็กนะครับ นี่นะครับเป็นทุเรียนลักษณะนี้เลย นะครับก็จะปลูกไว้ เก็บผลผลิตไปแล้วนะครับรอบหนึ่ง นะครับ พวกเงาะพวกอะไรเนี่ยนะครับเขาก็จะ นี่นะครับก็ยังมีผลผลิตอยู่นะครับก็ยังมี ลูกอยู่ ที่ตรงนี้นะครับออกจาก ที่ดินไปถนนตัดใหม่นะครับเส้น33ถนนตัดใหม่นะครับเป็นถนน4เลน ตัดจากอำเภอปากพีนครนายกไปที่ สระแก้วอรัญนะครับจากตรงนี้ออกไป1กิโลเท่านั้น นะครับ นี่นะครับเป็นสวนทุเรียน ลักษณะนี้เลยนะครับ ด้านนี้ นะครับ70ต้นนะครับเป็นสวน ทุเรียน70ต้นเนื้อที่ 4 ไร่ 3 งานนะครับ4 ไร่ 3 งาน48 ตารางวานะครับ อันนี้ทุเรียน70ต้นก็เก็บผลผลิต ได้แล้วนะครับ เก็บผลผลิตได้นะครับนี่เลยนะครับ ทั้งหมดนะครับตรงนี้ ครับ ขาย 5.5 ล้านบาทนะครับ 5.5 นะครับ 5,500,000 บาทนะครับยกแปลงนะครับ พร้อมทุเรียนทั้งหมดนะครับ70ต้น นะครับ แปลงนี้ ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็ทางเจ้าของต้องการจะขายนะครับเจ้าของเดียวนะครับ เจ้าของเดียวกันนะครับเนี่ยคือใช่หมดเลยนะครับแต่ว่า ทางนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับแปลงที่สมบูรณ์คือแปลงตรงข้ามกันไป นะครับแปลงนั้น ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับอันนี้แปลงแรกนะครับ แปลงนี้ รูปแปลงจะสี่เหลี่ยม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวชมรูปแปลงนิดนึงนะครับรูปแปลงสองแปลงจะ ตำแหน่งจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ อันนี้แปลง4 ไร่ 3 งาน48 ตารางวานะครับอันนี้เป็นถนน นะครับถนนเข้ามานะครับถนนก็เข้ามาจากถนน ลาดยางเข้ามาประมาณสัก300 เมตรนะครับขี่ตามถนน ที่ดินจะติดคลองนะครับติดคลองทั้งหมดเลยอันนี้ก็เป็นคลองสาธารณะ นะครับตรงกลางติดกระทางนี่ก็จะเป็นคลองนะครับอันนี้ก็เป็นคลอง ก็จะทำเป็นล็อกไขล็อกมันนะฮะ อันนี้ขาย 5.5 ล้านบาทอันนี้ขาย 6.6 ล้านนะครับอันนี้ทุเรียน200กว่าต้นนะครับทุเรียนเก็บผลผลิตได้หมดแล้วอันนี้ ทุเรียน70ต้นนะครับ แปลงนี้นะครับราคาก็ต่างกันเจ้าของเดียวนะครับ สนใจมาชมนะครับก็ทักเข้ามานะครับเบอร์098นะครับ007 5266นะครับอันนี้ แปลงนี้นะครับ ทุเรียน70ต้น นะครับขาย 5.5 ล้านบาท อยู่ในห่างตัวอำเภอเมือง ปราจีนบุรีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีห่างตัวอำเภอ ตัว สำนักงานข้าราชการต่างๆนะครับ เพียงแค่ไม่กี่กิโลนะครับ 5-6 กิโลเท่านั้นนะครับห่างโรบินสัน ห้างโรบินสันปราจีนบุรีแค่6 กิโลเท่านั้น นะครับ ห่างสำนักงานที่ดิน นิดเดียวนะครับก็สนใจก็ลองมาชมได้นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ098นะครับ007 5266นะครับ จะเอาแปลงไหนก็ได้นะครับ พวกเงาะพวกอะไรเนี่ยนะครับเป็นที่เขาจะล้อมออกให้นะครับ เราก็คงจะเหลือทุเรียนกับเงาะเป็นบางส่วนเท่านั้น นะครับสนใจเข้ามาชมก็ โทรมาได้นะครับ นี่นะครับแปลง4 ไร่สภาพจะเป็นแบบนี้นะครับ รวมทั้งหมดเลยก็70ต้นนะครับ ซีกหนึ่งก็จะใหญ่นะครับซีกนี้จะใหญ่ นะครับซีกนี้ก็ประมาณ2 ไร่นะครับ ซีกนี้ก็จะเป็นทุเรียนเล็กแล้วก็ ต้องมาปลูกเสริมเอานะครับอันนี้4 ไร่ 3 งานนะครับ48 ตารางวา ขาย 5.5 ล้านบาทนะครับ ส่วนที่ขาย 6.6 ล้านบาทเดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชม นะครับเดี๋ยวบัตรขออนุญาตพาเดินเข้าไปชม ด้านในเลยทีเดียวนะครับ คือแปลงนี้เลยนะครับตรงข้ามกันไป สภาพทางเข้านะครับก็จะ ค่อนข้างจะดีนะครับ นี่นะครับหลักเขตก็ตั้งแต่ ตรงเสาปูนตรงเนี้ย แล้วก็มาฝั่งนี้เลยนะครับไปจนถึง ทิวไผ่นะครับสี่เหลี่ยม อันนี้สี่เหลี่ยมเลยนะครับ สี่เหลี่ยมเลยทีเดียวนะครับอันนี้ บัตรก็พาเดินชมนะครับให้ เพลิดเพลินนะครับ คลองที่ว่านะครับอันนี้เป็นคลอง นี่นะครับคือตรงนี้เลยนะครับเป็นคลอง นะครับ หลักเขตก็มาถึงตรงนี้ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินเข้าแปลงในนะครับ นี่นะครับที่บัตรเดินมานะครับนี่เป็นสวน4 ไร่นะครับ คือฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวบัตรจะ พาไปชมอีกแปลงหนึ่งนะครับ ไปชมอีกแปลงหนึ่ง นี่นะครับ เดินเข้ามาแปลงที่2นะครับฝั่งนี้ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำไว้ใช้ เวลามาเก็บผลผลิตนะครับ ทุเรียนนะครับ200 กว่าต้น ไฟฟ้ามีเรียบร้อยนะครับ แปลง4 ไร่คือด้านนู้นนะครับคนละฝั่งคลองนะครับ อันนี้ แปลง5 ไร่ 2 งานนะครับ ขาย 6.6 ล้านบาทนะครับ ราคานี้คุ้มนะครับทุเรียน200 กว่าต้น นะครับเป็นลักษณะนี้เลย นี่นะครับ สนใจแปลงไหนก็ลองมาชมได้นะครับ อันนี้แปลงนี้ก็จะมีเงาะด้วยอันนี้ทุเรียน ปลูกใหม่นะครับด้านริมคลองก็จะมีตลอดแนวเลยนะครับ แปลงนี้นะครับเก็บผลผลิต นะครับก็ได้ไปจำหน่ายเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับคือ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับอันนี้ ที่มองเห็นนะครับเป็นทุเรียนทั้งหมดนะครับ ถุงขาวๆที่กองอยู่เนี่ยนะครับเขาก็ เก็บผลผลิตไปนะครับเนี่ย นะครับ200กว่าต้นนะครับในเนื้อที่5ไร่2งานเนี่ย นะครับ200กว่าต้นนะครับ ราคานี้พร้อมโอนทุกอย่างนะครับคุณท่านใดนะครับที่สนใจสวน นะครับ หรือถ้าทุนทรัพย์พอก็เก็บไว้2แปลงเลยก็ได้นะครับ ก็แปลง ตรงข้ามกัน70กว่าต้นนะครับก็4ไร่3งาน43ตารางวานะครับอันนั้น ขาย 5.5 ล้านบาทนะครับ 5.5 ล้านบาทอันนี้ แปลงนี้นะครับ ทุเรียน200กว่าต้น5ไร่2งานขาย 6.6 ล้านบาทนะครับราคานี้ลดหย่อนได้นิดหน่อย นะครับทางเจ้าของแจ้งไว้แบบนี้นะครับ ทางเจ้าของแจ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับด้านท้ายก็จะเป็นคลอง นะครับคลองแบบนี้เลยนะครับมีคลองมีน้ำใช้ มีคลองรอบเลยนะครับอันเนี้ยนะครับดูสังเกตดูถุงนะครับ ที่เก็บผลผลิตไปนะครับที่เอาผลผลิตไปขาย นะครับ เฉพาะต้นนี้ก็ประมาณ 40-50 ลูกนะครับ อย่างน้อยๆนะครับต้นหนึ่งมี30ขึ้นไปนะครับ30ลูก นะครับที่มองเห็นถุงที่เขาห่อนะครับที่เขาเก็บผลผลิตขายไปแล้ว นะครับอันเนี้ยต้นหนึ่งมีอย่างน้อยๆ30ลูกขึ้นไปนะครับ ก็ขายได้หลายตังค์นะครับแต่ทางเจ้าของ ก็เป็นผู้หญิงคนเดียวนะครับ ดูแลไม่ไหว นะครับดูแค่จะมาตัดหญ้าก็ยังตัดไม่แล้วนะครับก็ตัดได้เป็นบางส่วน ทุเรียนกำลังแตกสาวนะครับทุเรียนแตกสาวแล้วก็มีผลผลิต นะครับอยู่หน้า6หน้า7หน้า8นะครับ หน้า10ก็มีนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแปลงนี้ นี่นะครับ5ไร่2งานนะครับมีทุเรียน เกือบเต็มแปลงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีคลองล้อมรอบ ลักษณะเนี้ยนะครับ อันนี้บัตรอยู่ด้านท้ายนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเดินเข้าไป กลางแปลงนะครับ ตรงเนี้ยนะครับยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับเนี่ยที่มองเห็นทั้งหมดเลย นะครับที่ตัดหญ้าไปแล้ว ก็มี นี่นะครับซีกหนึ่งนะครับ เป็นทุเรียนลักษณะนี้เลยนะครับสมบูรณ์มากเลยนะครับ นี่นะครับต้นกำลังสงาม นะครับนี่เลยนะครับ ราคานี้ถือว่า ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเนี่ย ราคานี้โอเคนะครับ ห่างถนนตัดใหม่แค่1 กิโลเท่านั้นถนนเส้น33นะครับถนนสุวรรณสอน นะครับ นี่นะครับสวนทุเรียนจริงๆ นะครับมีทุเรียน นี่นะครับอันนี้ น่าจะหลงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อน นี่นะครับเป็นสวนทุเรียนลักษณะนี้เลย นะครับ นี่นะครับสวนทุเรียน มีผลนะครับนี่คือ นี่นะครับมีลูกด้วย นี่เลยนะครับ กำลังงามเลยทีเดียวนะครับ เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ เก็บผลผลิตได้แล้วด้วย นะครับต้นขนาดนี้นะครับ200กว่าต้น นะครับขาย 6.6 ล้านบาท6,600,000นะครับราคานี้ก็ลองมา คุยกับทางเจ้าของได้นะครับโดยตรง นะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับสวนทุเรียน แบบ นี่นะครับทุเรียน ทั้งแปลงเลยนะครับด้านท้ายติดคลอง นะครับพื้นที่ตรงนี้ ออกไปถนน33นะครับถนนสุวรรณศร1 กิโลเท่านั้น ออกไปห้างโรบินสันปราจีนบุรีนะครับ สำนักงานต่างๆนะครับ9 กิโลนะครับ นี่นะครับ สมบูรณ์นะครับเก็บ เฉพาะปีนี้ก็บอกว่าเก็บได้ รอบแรกนะครับเก็บได้เป็นล้านนะครับ200กว่าต้นเก็บได้เป็นล้านเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นคลองนะครับที่ของเราก็จะ เสมอคลองด้านนี้นะครับ แล้วก็เป็นสวนทุเรียนลักษณะนี้ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิต108 กิโลเท่านั้นนะครับชลบุรี128 กิโล นะครับ ฉะเชิงเทรานะครับ8 ริ้ว82 กิโลนะครับถ้าท่านเดินทางมา เปรียบเทียบจาก สนามบินสุวรรณภูมิ นะครับ110 กิโลนะครับตรงนี้ สวนทุเรียนลักษณะนี้เลย นะครับนี่สวนทุเรียน สนใจก็ลองเข้าไปชมได้นะครับเบอร์ติดต่อ098 007นะครับ5266 098 007นะครับ5266บัตรก็ยินดีจะพามาชม พื้นที่จริงนะครับคุยกับทางเจ้าของได้โดยตรง เนี่ยนะครับ ต้นค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ ต้นค่อนข้างใหญ่ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับเก็บผลผลิต ได้นะครับ นี่นะครับมาตัดหญ้าอีกนิดนึงนะครับก็ เก็บผลผลิตได้เลยนะครับเนี่ย ได้ทุกต้นนะครับต้นหนึ่งก็มี30 ถึง 40 ลูก นะครับนี่เลย สนใจก็ลองเข้ามาชมนะครับเบอร์ติดต่อ098 007 5266นะครับ098 007 5266นะครับบัตรก็ยินดี จะพาพี่ๆเพื่อนๆคุณๆนะครับมาชม พื้นที่จริงนะครับก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ จะชมแปลงซ้ายก็ได้แปลงขวาก็ได้นะครับ ลองเข้ามาชมดูนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนอง ทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความ สำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับอันนี้สวนทุเรียนจริงๆนะครับมีแต่ทุเรียนทั้งนั้นเลย นะครับ200 กว่าต้น ก็ยังมีมะกรูดนะครับมะกรูดมะนาวอีกนะครับเป็นบางส่วน นะครับก็สนใจก็ลองมาชมได้นะครับอันนี้ นี่นะครับทั้งหมดเลยนะครับ5 ไร่ 2 งานนะครับขาย 6.6 ล้านบาท แล้วด้านหน้านี้ก็ไปยาวไปนู่นเลยนะครับ ไปจนติดคลองน้ำเลยทีเดียว นะครับสนใจก็ลองมาชม ได้นะครับอันนี้ นี่นะครับ ต้นนี้ค่อนข้างใหญ่สวยเลย นี่นะครับแบบนี้เลย นี่นะครับ ทุเรียนนะครับ เขาเรียกสวนทุเรียนนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับอันนี้สมบูรณ์มากนะครับ นี้เก็บผลผลิตได้แล้วครับตอนนี้ ราคานี้ถือว่า ไม่แพงนะครับในโซนตัวเมืองจังหวัดปราจีนนะครับ ห่างถนนสุวรรณศร เพียงแค่นิดเดียวนะครับเพียงแค่1 กิโลเท่านั้นถนนตัดใหม่นะครับจากอำเภอปากพี จากนครนายกมาเนี่ยนะครับประมาณ จากนครนายกมานี่ประมาณ25 กิโลประมาณนั้นนะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีกระท้อนอยู่ไม่กี่ต้นนะครับ ก็เป็นทุเรียนทั้งหมดเลยนะครับ ที่มองเห็น ทั้งเล็กทั้งใหญ่ แต่ที่ใหญ่ๆนะครับ200กว่าต้น นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ทั้งหมดเลย รวมแล้วนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรง นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ ร่ำรวย ขอให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครองทุกท่าน นะครับสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้บัตรด้วยนะครับ กดติดตามด้วย ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ แปลงนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ถ้า คุณท่านใดที่สนใจ แปลงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนแปลงนี้ สำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวนทุเรียน 5 ไร่ 2 งานขาย 6.6 ล้านบาทนะครับ ราคานี้ คุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับสำหรับวันนี้ขอจบ ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณมากครับ